จัน สวัสดีค่ะ วันนี้เรายังอยู่กันที่ภูเก็ตนะคะ แล้วก็ยังอยู่กันกับการตามหาร้านอาหารโบราณโบราณของภูเก็ตนะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งร้านวันนี้ที่เราจะแนะนำ ร้านนี้มีมา 15 ปีแล้วนะคะทุกคน แล้วสโลแกนของร้านนะคะ หรือฉายาที่นี่ได้มานะคะ คือน้ำ ซุปเหรอ
น้ำร้ายกว่าเนื้อ
น้ำร้ายกว่าเนื้อนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ไปพิสูจน์กันว่าฉายานี้ได้มานี่เพราะว่าน้ำร้ายกว่าเนื้อจริง ๆ หรือเปล่านะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าฉายานี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะคะ ทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ซึ่งร้านก็อยู่ตรงนี้เองนะคะ ไปกันเลยค่ะ เรามาฟังชื่อขนมก่อน ชื่อขนมว่าบาเจียนโก้ย
ไปไปไป ไปดิ
สีสวย มาแล้วค่ะทุกคน เข้มข้นมาก
เขาจะให้เห็นเส้นนี้ไงเห็นไหม โอเคนะพอละ
อีกคนก็ต้อง
อัน นี้อะไรเนื้อกุ้งเหรอเห็นไหม โอเค
ดูความเข้มข้นสีเข้มมากของน้ำ
ไปอยู่
เกี๊ยวก็อร่อย
อะไร
ข้าวหมู กินคู่กับ โล จะอร่อย
ขอบคุณครับ อ๋อมีหมู โอเค
แอบชิมแอบชิม
อุ่นๆมีถั่ว กุ้งส่วนใหญ่นะหมูแดง คลุกกับซอส เหมือนจะคล้ายๆซีอิ๊วนะ มีเกี๊ยวด้วย กากหมูมีน้ำซุปแยกต่างหากด้วยนะครับ โอเคเรามารับประทานกัน นี่คือเก่งมาก
เย็นปะ
โอเคตามสูตรหมดเกลี้ยงนะครับ น้ำซุปสุดยอดมาก น้ำร้ายกว่าเนื้อ ตามคอนเซ็ปต์ เรียบร้อย แล้วเป็นไงบ้าง
อร่อยสมคำล่ำลือจริงๆนะคะทุกคน สโลแกนของเขาก็สมชื่อนะคะทุกคนวันนี้เราทานแบบไม่ต้องปรุงนะคะทุกคนอยากให้ทุกคนมาลองนะคะร้านโบราณโบราณแบบนี้นะคะ ซึ่งพิกัดร้านจะอยู่ตรงเยื้องๆนะคะกับศาลเจ้าแม่ย่านางนะคะซึ่งเลยจากแยกโกเบนข้าวต้มแห้งมานิดเดียวนะคะ ถ้าสมมุติว่าเรามาจากโซนในเมืองนะคะเลย จากโซนในเมืองเราจะถึงก่อน ศาลเจ้าแม่ย่านางนะคะจะอยู่ด้านซ้ายมือแต่ถ้าเรามาจากแยกโกเบนนะคะจะถึงศาลเจ้าแม่ย่านางก่อนแล้วก็มองด้านขวามือเลยค่ะจะเจอร้านอยู่ด้านขวามือนะคะ เป็นร้านไม่ใหญ่นะคะเป็นห้องแถวแค่หนึ่งห้องนะคะ โอเคเดี๋ยววันนี้เราต้องไปกันก่อนนะคะเอาไว้ครั้งหน้าเราจะพาทุกคนไปร้านโบราณที่ไหนกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย